สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเดือนพฤษภาคม คืออยู่ในสภาวะที่ พยายามควบคุมจิตใจตนเอง ไม่ให้ฟุ้งซ่านหรือคิดมาก กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวนะคะ คือประมาณว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องจัดการให้แล้วเสร็จนะคะ ดังนั้นคุณจึงอยากจะมีสมาธิ อยากจะจดจ่อมากกว่านี้ ไม่อยากจะพูดคุยกับใคร และไม่อยากจะให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย เข้ามารบกวนนะคะ คือเป็นช่วงที่คุณอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่ของตนให้ลุล่วง หรือเพื่อที่จะได้เคลียร์ความคิดความรู้สึกของตนเอง ให้นิ่ง ว่าง โล่งกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรหลายๆท่าน จึงพยายามปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เช่น ปรับการดำเนินชีวิต ปรับเปลี่ยนความคิด ปรับพฤติกรรมใหม่เป็นต้นนะคะ ก็คือคุณพยายามปรับสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในจุดที่พอดีสำหรับคุณ และให้อยู่ในจุดที่คุณสามารถปฏิบัติตามได้ รวมถึงอยู่ในจุดที่ช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น ตามที่คุณได้คาดหวังไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณพยายามหาจุดที่พอเหมาะพอดีในการทำงาน ทั้งวิธีการทำงาน แล้วก็ระยะเวลาในการทำงาน ที่ไม่ตึงเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนยานเกินไป หรืออีกกรณีคือ คุณพยายามจัดสรรเวลาให้กับทั้งทางโลกนะคะ แล้วก็ทางธรรมไปพร้อมๆกัน ประมาณว่างานเยอะก็จริง แต่ก็ยังพยายามแบ่งเวลามาปฏิบัติธรรมด้วย ควบคู่กันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดสรรที่ดีและลงตัวนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากๆ คือประมาณว่าตัวคุณมีความพร้อมในด้านของจิตใจนะคะ คือคุณได้มาถึงในจุดที่พร้อมมากกับการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ที่คุณต้องอาศัย และพร้อมมากกับการปรับใจให้เข้ากับสภาวะต่างๆที่ต้องเผชิญนะคะ เพราะฉะนั้นจากความพร้อมที่คุณมี มันก็แปลได้ว่าณวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ คือคุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆมาเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งเยอะจนกระทั่งทำให้คุณสามารถตระหนักได้ว่า ตนเองนั้นไม่มีอำนาจมากพอที่จะไปปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ รวมถึงปรับเปลี่ยนความรู้สึกใครต่อใครให้ถูกใจตนเองนะคะ คือคุณตระหนักได้ถึงความจริงณจุดนี้แล้วนะคะ ดังนั้นคุณจึงกลับเข้าหาความสงบ กลับเข้าหาตัวตนภายใน เพื่อที่จะค้นหาและเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งต่างๆนะคะ พูดง่ายๆคือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณปรับพลังงานใหม่ เช่นถ้าในด้านการทำงานคือคุณจะปรับเปลี่ยนตารางงานให้มีความพอดีกับสภาพร่างกายที่ทนรับไหว และให้มีความพอดีกับสภาพจิตใจที่แบกรับได้ และคุณก็จัดสรรได้ดีด้วย คือคุณทำงานด้วยสภาพร่างกายที่พร้อม และด้วยสภาพจิตใจที่สบายขึ้นนะคะ ส่วนในด้านการปฏิบัติคือคุณปรับใจใหม่ คุณเปลี่ยนความคิดใหม่ และคุณก็ปรับพฤติกรรมบางอย่าง คือประมาณว่าคุณมองโลกด้วยความเข้าใจมากขึ้น ยอมรับความจริงได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้จึงง่ายแก่การที่คุณจะปรับตัวและทำใจให้เข้ากับสถานที่ที่คุณอยู่ ที่ที่คุณต้องทำงาน และคนที่คุณต้องอยู่ร่วมด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ จิตเป็นกุศล คิดดี คิดแต่เรื่องที่จะพัฒนา เช่นพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงาน และพัฒนาจิตใจนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงอุปสรรค ทั้งอุปสรรคที่มาจากปัจจัยภายนอก และอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากความคิดของตัวเราเอง คือมันก็จะมีบ้างบางเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกแย่ รู้สึกเหงา รู้สึกเครียด ท้อแท้ หมดกำลังใจนะคะ แต่ว่าตามที่บอกคือไพ่แถวล่างทั้งหมดของคุณดีมาก เพราะฉะนั้นคุณจะมีวิธีจัดการจัดสรร และจะมีวิธีทำใจในแบบของคุณอยู่แล้ว ที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องรู้สึกแย่มากนะคะ คือตามที่ได้บอกไว้แล้วว่า เดือนนี้คุณจะทำใจเก่ง และจะปรับตัวเก่งมาก แถมอดทนอดกลั้นได้ดี ดังนั้นถ้าหากคุณจะเครียด คุณจะเศร้า คุณก็จะเป็นไม่นานนะคะ คุณจะมีสติและปัญญาเป็นที่พึ่งให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิด เดือนนี้คุณก็จะสามารถทำงานหาเงินและทำหน้าที่ของคุณทั้งทางโลกและทางธรรมได้ตามปกติ แถมยังดีขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ และที่สำคัญคือ คุณควรให้ความสำคัญกับ ไพ่ทั้ง4ใบนี้แถวล่างให้มากนะคะ ส่วนความหมายก็ตามที่ได้อธิบายไปแล้ว ซึ่งก็จะช่วยให้คุณนั้นไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์นานและเครียดนาน จนสูญเสียเวลาอันมีค่า ที่คุณได้จัดสรรไว้แล้วว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่คุณได้มีความหมายว่าความเบิกบานนะคะ คือท่านบอกว่าในเดือนนี้คุณจะมีความสุขขึ้น เพราะคุณจะตระหนักได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมมีเหตุมีผล มีที่มาที่ไป ซึ่งเมื่อคุณตระหนักได้เช่นนี้ คุณก็จะไม่รู้สึกท้อแท้ ท้อถอยนะคะ และจากรูปพระพิฆเนศท่านถือพวงมาลัยที่ทำจากดอกรัก ซึ่งอานุภาพคือช่วยขับไล่พลังงานลบออกจากร่างกายและจิตใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงอยากให้คุณรับรู้ไว้ว่าทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ และสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็มีความหมายที่คล้ายกัน คือครูบาอาจารย์ของคุณ พวกท่านบอกว่า แม้ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันจะดูย่ำแย่ แต่ทุกสิ่งจะดีขึ้นในไม่ช้า ดังนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่เวลาที่คุณควรยอมแพ้ จงทำตามหัวใจ และขอให้พยายามต่อไป เพื่อความสุขของตัวคุณเอง และเพื่อคนที่คุณรักนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณนะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่ต้องพลัดพราก จัดเป็นไพ่อกุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากอกุศลกรรม คือจะพลัดพรากจากคนที่ตนรัก หรือในเรื่องหนึ่งๆจะมีเหตุให้ต้องพลัดหลุดพลาดไป ไม่สำเร็จ หรือถูกพรากถูกชิง เอาไปจากการครอบครองนะคะ และมีคนเกลียดชัง และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในเดือนนี้นะคะ ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ต้องขัดแย้งกับคนใกล้ตัว ความสัมพันธ์ในอดีตส่งผลเสียต่อปัจจุบันและอนาคต เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้เคยประพฤติผิดในกาม โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในช่วงเดือนนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม เลิกอบายมุขทุกประเภท สงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญด้วยใจที่สำนึกผิด และด้วยความเต็มใจ รวมถึงรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่3อย่างเคร่งครัด นอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจและแรงศรัทธานะคะ ค่ะมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคม เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามคุณในช่วงเดือนนี้ ส่วนใหญ่พวกเขา ยังไม่อโหสิกรรมให้คุณนะคะ และณวันนี้พวกเขาก็ พยายามหาทางออก ด้วยการยื่นข้อเสนอให้คุณ คือให้คุณ อุทิศบุญให้พวกเขานะคะ แล้วพวกเขาก็จะตอบแทนด้วยการ อโหสิกรรมให้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้คือ การไปทำบุญและอุทิศให้พวกเขานะคะ เช่นไปถวายสังฆทาน ตามรูปบนหน้าไพ่เลย หรือจะโอนเงินร่วมบุญทางออนไลน์ สร้างพระสร้างวัด หรืออะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งพอคุณโอนเงินร่วมบุญเสร็จ ก็อย่าลืมอุทิศบุญให้พวกเขาด้วยนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ จะ9บาท 19 บาท หรือ 159 บาทก็ได้ คือขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกๆท่าน โชคดีมีความสุข และประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ